สวัสดีนะจ๊ะเออ Tutaphafanค่ะพบกันอีกแล้วจ้า คลิปนี้ก็จะพาเอสเตอร์ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่ว่าอันเมื่อสองมื้อก่อนเอ้ยลงคลิปไปอันเพื่อนบ้านพันเอาดอกลาเวนเดอร์มาเฮอ บัดนี้เอ้ยก็เลยมันยักเหี่ยวหน่อยนึงเพราะว่าอันพันแฟนเอาไปตั้งไว้น่ะมันอยู่น้ำถึกแดดสินะ บัดนี้เอ้ยเรามาหดเสื้อกระถางไว้เฮอนี่พันเสื้อกระถางเฮอ บัดนี้เอ้ยน่ะเอาลงดินค่ะเอาน่ะลงน้ำสวนเอ้ยนี่ เพราะว่าเสื้อกระถางมันก็ เอ้ยเอากระถางพันออกเนาะเอามาเอ๊ะนำกันเด้อ คลิปนี้ก็เอาดอกลาเวนเดอร์ลงดินค่ะ ออกจากกระถางก็ลงดินบ่ค่ะ อุปกรณ์นี่ มาค่ะเอ้ยนะเสื้อหมุมนี้ เสื้อเข้ากับดอกอันเนี้ยค่ะดอกมันเป็นดอกกุหลาบอันนี้ค่ะดอกใหญ่ด้วยค่ะนี่สีแดง แต่ว่าพันสิบานเวลาพันบานแล้วก็ มันอยู่ได้น้อยค่ะประมาณสองอาทิตย์ครึ่งพันก็โรยไปสินี่นะ ก็น่ะเอาดอกอันนี้มาแซมเพิ่น ก็ต่างได้อัน เพื่อนบ้านเฮอหมาเนาะค่ะเนาะ ก็พันบ่ชอบเอาพันก็บ่เฮอว่าสินี่ปะ เออก็น่ะเอาลงลงดินแล้วมันนั้น ลงดินเพิ่นก่อน น้ำเอ้ยก็มีแล้วเด้อค่ะน้ำเอ้ยก็เอามาละ ดูสิ เอาน้ำรดน้ำลงไปก่อนหน่อยนึง อันนี้ก็เอา ลาเวนเดอร์ออกจากกระถางบ่ค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็บีบีพันแน่มันจังอันนั้น นี่ก็เอาลงเลยจ้า พุ่มกอไม้ที่ถ้ามันใหญ่ไปเอ้ยก็สอยพันลงค่ะ แต่ว่าอันนี้พันออกดอกหมากแดงปิ๊ดเลยนี่ค่ะนี่ มันอยู่ได้เป็นปีแล้วค่ะนี่นี่แดงๆนี่ อืมหักซ้ำ หักกระทิงไปเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ดอกลาเวนเดอร์เพื่อนบ้านเธอมาหดน้ำอีกรอบนึง เรียบร้อยวันนี้ก็เอากระถางไป เก็บ อันนี้ก็ ดอกลาเวนเดอร์ค่ะ ลงแล้วค่ะ นี่จ้ะ จนว่าพักก็เป็นพุ่มใหญ่ขึ้นแล้วค่ะนี่ เอา อันนี้ก็สไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะเด้อ สวัสดีเด้อค่ะ ซูมดอกไม้ให้เบิ่งกับดอกกุหลาบอัน กำลังหนาอันนี้ค่ะ